ไส้
เหนียวอะเปล่า
ไส้ปะอันนี้ใช้ไส้ปะ
อันนั้นถามใครอะแมงกะพรุนอะ
ว่าปะเอาไปอีก
เอาปลาหมึกกรอบด้วย
เอาไปอีกนะ
เอาเอาหัวใจหัวใจ
หัวใจ
หัวใจเอาไปสองเลย
ใช่ปะวะใช่แหละใช่ใช่
ใช่
ลิ้นหมูปะ
เออลิ้นด้วยลิ้นลิ้นลิ้น
อุ้ยลิ้นลิ้น
ลิ้นอีกลิ้นอีกสอง
ลิ้นเอาไปเยอะๆ
กินกันหมดปะคะเนี่ยเอาไปซะเยอะเชียว
ไม่รู้จักพวกนี้ซะแล้ว
หยิบอาหารแล้วไม่รับคืนนะคะ
ปลาหมึกกรอบใช่ปะ
พอก่อนไหม
มีผ้าคีริ้ว
อันนี้คือเนื้อเหรอ
อันนี้ผ้าคีริ้ว
เออ
เอาเนื้ออะไร
อันนี้ไหม อันนี้น่า
อันนี้ก็ดูน่ากินอันนี้ใบพายปะ
อันนี้น่าจะใบพาย
อันนี้อะไรอ่ะ
เสือร้องไห้
วะ
พอก่อนพอก่อน
โตข้างหลังหันมามองหนูอ่ะ
ปลาหมึกไหม
ไม่เอา
ขอโทษค่ะ จ้า ขอถ่ายคลิปหน่อยจ้า
เพื่อนไม่กินผักใช่ไหม
ไม่ไม่กินถ้าจะกินก็กิน
เอาไปเป็นเดียว เพื่อนด่า